สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พี่หมีพูดจากใจคำว่าแฟนกับภรรยาต่างกันยังไง เอ็นดูมากไปฟัง ขึ้นแทนบ่าวสาวป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับพี่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์และนางเอกสาวหน้าหวานแพนเค้กเขมนิจามิกรที่ทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานไป2พิธีที่ล่าสุดแต่งกันแบบล้านนาบรรยากาศสุดอบอุ่นชื่นมื่นหลังแต่งทั้งคู่ก็พากันเปิดใจชีวิตหลังแต่งงานผ่านรายการแฉ โดยมีบางช่วงบางตอนที่พี่หมีได้เปิดใจถึงคำว่าแฟนและภรรยาแตกต่างกันอย่างไรพี่หมีบอกว่าโหต่างกันเยอะเราแต่งงานกันวันที่10มิถุนายนวันที่11มิถุนายนปุ๊บผมบอกแฟนใจเย็นๆพี่ตกใจง่ายที่สุดคือเราทำงานสมัยก่อนเราทำงานก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเป็นเรื่องปกติเขาจะหาอะไรให้ทานจากนั้นเรากลับบ้าน 3-4 ทุ่มเขารอกินข้าวเราตกใจเกิดอะไรขึ้นแพนเป็นเหมือนเดิมเถอะเขาจะใช้คำว่าขอใช้สิทธิ์ภรรยาเขาใช้คำนี้พูดเลยทำเอาผมอึ้งถามว่าตอนเป็นแฟนไม่มีสิทธิ์หรอตอนเป็นแฟนก็ไม่มีน้ำหนักมากพอท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ